สวัสดีครับนักเรียน ครับวันนี้ครูจะมาบอกเทคนิคในการหาตัวประกอบแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่านักเรียนบางคนยังมีปัญหาอยู่กับจำนวนที่เยอะๆนะครับ หาตัวประกอบไม่ครบบ้าง วันนี้เรามาเทคนิคไปเลยครับ มาดูกัน อ้าวผมจะยกตัวอย่างจำนวนนี้นะครับอ้าว20ตัวประกอบคือ จำนวนแรกเลยครับ1นั่นเอง1หาร20ได้เอา1คู่กับอะไรครับ1คู่กับ20ใช่ไหมครับนั่นแน่แปลกตาไหมครับ ครูเว้นระยะห่างไว้เพื่ออะไรเพื่อจะให้เราหาจำนวน ที่อยู่ระหว่าง1ถึง20นี้ มาคูณกันดู นะครับ มันจะช่วยให้เราง่ายขึ้นเอา2ได้ไหมครับ2เอา2 2ได้นะครับ2คู่กับอะไร2ไปหาร20ก็ได้10ใช่ไหมครับอ้าวต่อไป3ได้ไหม ครับ3ไม่ได้ใช่ไหมครับเอา4เอา4คูณอะไรครับ4คูณ5ได้20หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วนะครับเพราะว่า4กับ5นี้เป็นเลขที่เรียงต่อกันแล้วครับ ดูนะครับ4คูณ5ได้20 2คูณ10ได้20 1คูณ10 1คูณ20ก็ได้20นะครับ มาดูอีกจำนวนหนึ่งเยอะๆหน่อยเอา84นะครับ จำนวนแรกเลยครับ ตัวประกอบคือ1 1คู่กับอะไร1ก็คู่กับ84นะครับโอ้เว้นไปห่างเลยครับเพราะว่า84มันเลข เยอะเนาะเว้นระยะห่างไว้อ้าว2หารได้ไหม2หารได้นะครับ2หารได้ อ้าว2อะไรครับ2หาร84 2 4 8 2 2 4นะครับอ้าว3ได้ไหม อ้าว3ได้ไหมบางคนบอกว่าไม่รู้ว่า3ได้ไหม ก็ใช้วิธีนี้ช่วยนะครับ ดูนะครับ ใช้การหารสั้นเอา84มา หารสิ เอา2หาร2 4 8 2 2 4 2 2 4 2 1 2 3 7 21นี่เราหาร แยกออกมาอย่างนี้นะครับอันนี้คือ ตัวหารแล้วก็ผลหารนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้มันจะไปเกี่ยวข้องว่าเราจะต้องใช้ตัวใดไปหารบ้างเพราะนั้น มันก็มี2ใช่ไหมครับมี3มี7นะครับเราลองเอา2คูณ2นี้ก็จะได้4 2คูณ3ก็จะเป็น6 3คูณ7 21นี่จำนวนเหล่านี้มันจะต้องมี นะครับมันต้องหารได้อ้าว3ได้แน่นอน3เอา3ไปหารสิ เอา3ไปหาร84 3 2 6 เศษ2 3 8 24เห็นไหมครับ3ก็คู่กับ28อ้าวต่อไป4ได้ไหมครับนี่4มีนะครับ4ได้4คู่กับอะไร4คู่กับ4 2 8 4 1เป็น4ใช่ไหมครับ อ้าว6ได้ไหมครับ6นี่ไง6ครับ อ้าว5ไม่ได้นะครับเอา6 6ไปหารอ้าว6หารดู อ้าว6 1 6 เศษ2 6อะไรครับ6 4 24นะครับ6ก็จะคู่กับ14นะครับ หรือใครอาจจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ2คูณ3เป็น6ใช่ไหมครับ7คูณ2ได้14แสดงว่า6คูณกับ14นะครับ มี7ไหมครับมี7มีนะครับ7คู่กับอะไร อ้าว7 7ก็ต้องคู่กับ2คูณ2เป็น4 4 3เป็น12ใช่ไหมครับ คู่กับ12 12 7เป็น84อ้าวมี8ไหมครับ ไม่มี9ก็ไม่มี10ก็ไม่มี11ก็ไม่มีก็ครบแล้วนะครับ7คู่กับ12 6คู่กับ14 4คู่กับ21 3คู่กับ28เห็นไหมครับจะเป็นคู่ของมันคู่นี้ก็คือคูณกันได้84นั่นเองครบเรียบร้อยเห็นไหมครับ เทคนิคง่ายนิดเดียว นะครับ สวัสดีครับ